ถ้าท่านต้องการรู้จักใครแต่ท่านพูดไม่เป็นไม่รู้จะทำอย่างไรฟังทางนี้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ถ้ามีคนคนหนึ่งที่ท่านสนใจอยากจะไปพูดคุยและทำความรู้จักและทำความคุ้นเคยมากกว่านี้ ท่านจะมีเทคนิคอย่างไร ในเมื่อเราก็พูดไม่เก่ง เราก็พูดไม่เป็น มีเทคนิคอย่างนี้ก็คือว่า ถาม1ตอบ3แล้วตามอีก1นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าเทคนิคการถามตอบในชั้นสูง ถ้าเกิดเขาถามคุณอะไรมาก็ตาม คุณตอบเขาตรงประเด็น แล้วเสริมเติมแต่งอีกนิดหน่อย แล้วถามกับเขาไป มันจะเกิดบทสนทนาต่อเนื่องเพิ่มเติมกันเรื่อยๆ เช่น ถ้าเกิดเขาถามคุณว่า สวัสดีครับ คุณมาจากไหน เราก็บอกว่าเรามาจากประเทศไทย เราเองมาได้ด้วยการถูกแนะนำจากเพื่อนนักธุรกิจให้มาทำการค้าที่ประเทศนี้ จึงมีความสนใจอยากจะลงทุนที่ประเทศนี้ แล้วคุณมีข้อเสนออะไรให้เราบ้าง เพื่อที่จะทำการเจรจาต่อรองกันต่อไป ถามเขากลับอย่างนี้ แล้วเขาก็จะพูดต่อไปได้ ถ้าเกิดว่าเขาถามคุณว่า คุณมาจากประเทศไหน แล้วเราบอกว่าผมมาจากประเทศไทย แล้วก็เงียบ แล้วรอคำถามอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณมาทำอะไร เราเองมาทำธุรกิจเพื่อเปิดตัวการค้าขายใหม่ แล้วก็เงียบ แล้วก็รอเขาถามอีก แล้วใครแนะนำคุณมา เพื่อนนักธุรกิจคนหนึ่งที่เขาเห็นโอกาสเขาเลยแนะนำมา แล้วก็เงียบ ถ้าเกิดเป็นบรรยากาศเนี่ยครับ ไม่มีใครอยากจะสนทนาต่อหรอกครับ เพราะว่าแต่ละคนนะครับไม่ใช่นักตั้งคำถาม ทุกคนต้องการสื่อสารกับมนุษย์อย่างมีตัวตนอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยครับเอาไปใช้ได้เสมอนะครับ ถาม1ตอบ3ตามกลับอีก1เนี่ยครับเทคนิคชั้นสูง ท่านลองเอาไปใช้นะครับ แล้วท่านจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ว่าอย่าลืมนะครับ อย่าคุยอย่าพูดกันจนเกิน จนลืมระยะเวลา แต่ละคนต้องมี limit ในการใช้เวลาเพื่อที่จะเจรจากัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ